ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้เราอยู่กับเกม CookieRun Kingdom กันอีกแล้วนะฮะคลิปนี้เนี่ยเล่นต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับคุณผู้ชมพอดีว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมสุ่มได้ตัวละครโดเอลมาแล้วนั่นเองแต่พอดีว่ายังไม่ได้ปั้นในคลิปที่แล้วนั่นเองผมก็เลยย้ายมาปั้นในคลิปนี้นะฮะฉะนั้นก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ฝากกันกดไลค์เริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะร้าน EEEE Store จำหน่ายไอดีไก่ปลาไก่เพชรไก่ตันและรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์มขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยการฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้จะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมากราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นและจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVP นะครับราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อยแต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลยครับเพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่าลื่นกว่าใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ตัวนี้โดเอลนะครับคุณผู้ชมเป็นตัวละครระดับ super epic ที่เรียกได้ว่าติด meta นะตอนนี้เลยได้ข่าวว่าฮิวโคตรโหดซึ่งการปั้นตัวนี้เนี่ยท็อปปิ้งนะครับเขาบอกว่าต้องเป็น cool time หรือไม่ก็พลังชีวิตล้วนไปเลยก็ได้นะฮะยิ่งพลังชีวิตเยอะยิ่งฮิวแรงนะครับบิสกิตก็พลังชีวิตนะฮะกับ cool time ก็คือหาพลังชีวิตกับ cool time แค่นั้นเลยนะครับกับตัวนี้ผมจะอัพเลเวลไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมมีเวล60อยู่ก็ยัดไปเลยนะฮะแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมว่าสามารถจับยัดได้หรือเปล่าจะได้ไปเลเวล90นั่นเองนะครับประมาณนี้อัพเลเวล skill ไปด้วยนะฮะถึงเลเวล90ไปเนี่ยผมว่าน่าจะถึงอยู่นะเลเวล skill เวล90แล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าพลังชีวิตนะฮะเฮ้ยอันนี้ได้เลยนะเนี่ยพลังชีวิตเหมือนกันนะคุณผู้ชมพลังชีวิตกับ cool time นะฮะอันนี้ได้อยู่นะยัดไปเลยนะฮะพลังชีวิตกับ cool time สวยนี้สวยมากหาอีก3ชิ้นนะครับคุณผู้ชม โอเคท็อปปิ้งเนี่ยผมได้ตามนี้เลยนะคุณผู้ชมพลังชีวิต 58% นะฮะแล้วก็ใส่ทาร์ตไปด้วยนะทาร์ตท็อปปิ้งมีพลังชีวิตไหมเนี่ยมีอยู่นะคุณผู้ชมเอาวันที่มันเยอะสุดนะเยอะสุดคือนี้ 11.5% นะครับก็ใส่เยอะสุดไปเลยก็จะเป็น 69.5% นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นบิสกิตนั่นเองนะฮะบิสกิตเนี่ยก็จะเป็นพลังชีวิตนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคผมได้ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมได้พลังชีวิตมา2ช่องนะครับแล้วก็ cool time 2ช่องนะก็ตามนี้ปั้นแบบสุดฝีมือแล้วพอดีว่างบหมดแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องไปฟาร์มเพิ่มอีกนะฮะก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆในการเล่น arena นั่นเองนะคุณผู้ชมฉะนั้นผมคิดอยู่ว่าจะใส่แทนตัวไหนดีซึ่งเอาดีนะแทนตัวนี้ก็น่าจะ work สุดนะคุณผู้ชมก็ถอดตัวนี้ทิ้งไปเลยนะฮะแล้วก็ใส่โดเอลมาแทนก็ประมาณนี้นะครับลองตีทีมนี้ดูคุณผู้ชมคิดว่าตีไหวไหมคือตามปกติมันควรจะตีไม่ไหวนะฮะดูจากทรงแล้วพลังก็ห่างกัน 300,000 ลองตีดูไหวไหม ไม่ไหวจริงด้วยครับ <laughs> ทีมนี้ล่ะไหวไหม ทีมนี้ก็ตีไหวอยู่นะคุณผู้ชม ก็มาดูแล้วกันนะครับว่ามันฮิวเท่าไหร่นะไอตัวโดเอลก็ฮิวเยอะกว่าตัวกระต่ายนะคุณผู้ชมฮิวไป6ล้านนะฮะฮิวโหดมาก <laughs> ต่อไปเนี่ยก็จะไปสำรวจโลกต่อนะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเคลียร์หมดแล้วก็จริงนะ แต่ว่ายังมีระดับ master อีกแล้วก็โหมดความมืดอีกนั่นเองนะที่ยังไม่ได้เคลียร์นะครับ ก็ดูก่อนแล้วกันว่าด่านไหนยังขาดอีกโหจริง ๆ ก็เคลียร์ไปเกือบหมดแล้วนะคุณผู้ชมพูดตามตรงนะฮะ <laughs> Stamina ผมหมดแล้วครับคุณผู้ชมเรียบร้อยนะฮะก็เคลียร์มาได้จนถึง 18-24 นั่นเองนะก็ประมาณนี้นะครับใกล้หมดแล้วพวก story นะครับคุณผู้ชมอีกนิดเดียวนะฮะแล้วก็มาเก็บของรางวัลด้วยนะนี่ส่วนไม้คุกกี้ออกผจญภัยเนี่ยผมก็เคลียร์จนครบหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะฮะ stage ที่ 60 เนี่ยเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะเผื่อใครเนี่ยเคลียร์ไม่ได้นะครับให้ดูของกันแล้วกันของผมเนี่ยจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยอาวุธ Legendary ผมจะเยอะใช่ไหมครับวิธีการหาอาวุธ Legendary เนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องมีวัสดุอันนี้นะครับคุณผู้ชมกรอบอาวุธระดับสูง แค่มีอันนี้เนี่ยก็ได้ Legendary แล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยมีอยู่ 14 อันเดี๋ยวผมตีให้ดูแล้วกัน ส่วนตราเนี่ยก็อ่านเอาแล้วกันนะว่าอยากได้ความสามารถแบบไหน ความเร็วโจมตี พลังโจมตี หรือว่าอัตรา cri หรือว่าสุ่มนะฮะผมเอาพลังโจมตีแล้วกัน แล้วก็แกนเนี่ยก็เลือกแล้วกันนะครับว่าอยากได้ท่าไม้ตายแบบไหน ซึ่งแล้วแต่คนชอบนะอันนี้นะครับผมจะเลือกเป็นอาวุธลับแล้วกันนะฮะประมาณนี้ มันจะได้เป็นระดับ Legendary แบบชัวร์ปั๊บๆนะฮะก็เอาวิธีนี้ไปใช้งานได้นะ ส่วนพวกสร้อยคอกำไลต่างหู Legendary เนี่ยก็ต้อง สร้างไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ แล้วแต่ดวงนะคุณผู้ชม ดวงมากดวงน้อยนะฮะ ดวงน้อยก็อาจจะได้เป็นแบบ Epic แต่ถ้าดวงมากก็อาจจะได้เป็น Legendary นะครับ ตามนี้เลย ผมก็ดวงน้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเล่น stage ที่ 60 ให้ดูแล้วกัน เผื่อใครเนี่ยเคลียร์ไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ผมก็จะตามนี้นะฮะ ใช้ท่าไม้ตายเป็นดาบทำลายล้างนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็ let's go ครับ เข้ามาแล้วเราจะเจอแมลงป่องนะฮะ ก็ตีปกติตีธรรมดาไปเลย พยายามเดินหลบนะคุณผู้ชม ตีไปง่ายๆนะฮะอันนี้มีกล่องมาปุ๊บ ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นความเร็วโจมตีนะฮะ ถ้าอาวุธเราเนี่ยมันตีช้า แต่ถ้าอาวุธเราตีเร็วก็เลือกเป็นพลังโจมตีก็ได้นะ แบบนี้ เล่นง่ายๆนะครับ ชาร์จโจมตี บางครั้งก็โอเคนะ พยายามอย่าจนมุมนะก็เดินไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ถอยหลังนิดหน่อยตีไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่ต้องรีบอะไรอยู่แล้ว ก็เป็นเพิ่มพลังชีวิตก็ได้หรือว่าเพิ่มความเร็วโจมตีก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ยบ้าพลังนะ ฉะนั้นก็เน้นแบบพลังโจมตีไปนะคุณผู้ชม อันนี้เลือกเป็นพลังโจมตีแล้วกันนะครับ เน้นตีแรงไว้ก่อนนะ มันจะได้จบเร็ว เจอบอสแล้ว จะเป็นหนอนมังกรเนี่ยครับวิธีการสู้ก็คือหลบ skill นะครับ แค่นั้นแหละ แล้วก็ใช้ skill ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูวงแดงๆเอานะคุณผู้ชม โอเค เรียบร้อยก็แค่นี้นะครับวิธีการชนะ stage ที่ 60 นะครับ ก็ตามนี้สามารถใช้ในการฟาร์มของได้นะ อันนี้กรอบอาวุธระดับสูงมันก็จะได้ทุกรอบอยู่แล้ว ซึ่งสามารถใช้นาฬิการ่นเวลาได้เลยนะ นี่ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมแลกของด้วยนะ ถ้ามีภารกิจในนี้เนี่ยก็อย่าลืมทำด้วยนะ มันได้ของค่อนข้างดีนะครับ รับไว้ก็ได้ครับคุณผู้ชมแล้วค่อยมาส่ง ผมจะเปลี่ยนผลิตของของร้านเวทมนต์หน่อยละกันนะคุณผู้ชม ผมจะไม่ผลิตของตัวชูครีมแล้ว เปลี่ยนเป็นตัวอื่นบ้างนะคุณผู้ชม มันมีอีกหลายตัวที่ควรปั้นนะฮะ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวมิ้นท์บ้างละกันนะ ตัวมิ้นท์เอ้ยตัวมิ้นท์อัพได้อยู่นี่หว่าเพิ่งเห็น มีอยู่ตั้ง 40 นะคุณผู้ชม ก็อัพ candy วิเศษหน่อยละกัน
ไปกับเสียงเพลง
อัพไปเลยอันนี้ ได้ถึงบวก6นะครับคุณผู้ชมสำหรับคุกกี้มิ้นท์ช็อกโก้นะครับก็ประมาณนี้อัพ level skill ก็ได้นะครับเอาไว้ตีบอสเนาะแล้วก็เคยมีคนดูเนี่ยบอกผมว่าอย่าลืมเคลียร์ภารกิจด้านขวามือด้วยนะครับภารกิจพวกนี้เพราะมันจะปลดล็อกโหมดแปลกๆมาเพิ่มนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเคลียร์นะครับแล้วก็มาดูตรงนี้หน่อยละกันคือผมสงสัยมากเลยนะครับคุณผู้ชมว่าอันเนี้ยมันใช้งานยังไงนะฮะเตียงอาบแดดครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันน่าจะมีประโยชน์อะไรสักอย่างแน่นอนซึ่งผมไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงไงถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะอันนี้คืออยากรู้จริงนะฮะหรือว่ามันใช้งานไม่ได้วะ <laughs> อันนี้ก็ยังขยายไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าหมู่เกาะ Tropical Soda เนี่ยผมขยายยากมากเลยนะกว่าจะไปทีละอันเนี่ยฮะไม่รู้จะทำยังไงดีนะคุณผู้ชมลำบากใจมากเลยในโหมดนี้มันขยับขยายช้าสุดแล้วแล้วก็มาดูตรงนี้หน่อยละกันนะคุณผู้ชมมาสุ่มคุกกี้เมโลบันนี่สักหน่อยละกันมีอยู่18ก็กดสุ่มยาวๆไปเลยถ้าดวงดีก็จะได้เลยนะครับ โอเคเหมือนว่าจะดวงดีครับคุณผู้ชมได้มาเลยนะฮะคุกกี้เมโลบันนี่อีกหนึ่งตัวจะได้เอาไปอัปเกรดดาวนั่นเองตัวมันหาได้เรื่อยๆนะครับดีมากตัวนี้ ข้ามไปเลยนี่ต่อไปผมจะมาทำภารกิจด้านขวามือตรงนี้นะคุณผู้ชมเราก็ต้องอ่านทีละภารกิจเนาะอันนี้คือเคลียร์2-12เราก็เคลียร์ไปแล้วหรือเปล่า ก็ไปเคลียร์ให้มันสักหน่อยนะครับทำภารกิจนะสามารถใช้อันนี้ได้ไหมเอ่ยดูดิภารกิจมันจะเสร็จไหมเสร็จนะคุณผู้ชมก็เคลียร์แบบนี้ไปเลยเนาะแล้วก็ผลิตอีเตอร์ทนทาน3ชิ้นนะครับ โอเคผมเคลียร์ quest ไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้บาง quest ก็ต้องใช้เวลานะคุณผู้ชมมันโอ้โหยากอยู่นะความรุ่งเรืองอาณาจักรนะครับก็สำเร็จไปแล้ว อีกนิดนึงนะ arena ลุยต่อได้อีกไหมลุยต่อได้อีกเลี้ยวนะฮะลุย arena กันต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมทีมนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมเนี่ยสู้ได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันเผื่อไหวไม่ไหวนะฮะตามนั้นโหโหดเกินโหแต่ละทีมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มสู้ไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมอาจจะสุ่มและดวงซวยหน่อยเนาะก็โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นๆแล้วกันนะครับคลิปนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์ชอบมากๆฝากกันกด Subscribe คลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปละครับ